อ่านี่ครับ ถ้าโดนถ้าโดนต้นไม้ผมนะพี่หมอ ได้ได้ครับเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสาม ครับดูมอสทะเลดอตะกร้อครับแบบไม่ต้องใส่รองเท้าเลยนะครับดูนะครับเนี่ย ห้าสิบขึ้นห้าสิบลงครับเนี่ย สี่สิบสี่แปดสี่เก้าโอ้โหสี่เก้า โอ้ทุกขั้นตอนเลย นี่ครับ โอ้สุดยอด สี่แปดสี่เก้าห้าสิบ ห้าเอ็ดห้าสิบเอ็ดครับอ่า เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าหนึ่งร้อย
ก็สิบลูกตรง
อ่า
ถ้าเสิร์ฟบ่ผ่านลูกนึงเนี่ย
อ่า
ไปพิจารณาต่อ
อ่าเสีย พอคนย้อนบ่
โทษ คนโยนถ่ายโยนถึงมือสิบ
บอกว่าย้อนถูกมื่นบ่
ถ่ายโยนถึงมือ ถ่ายโยนถึงมือสิบลูก
อ่า
คนโยนผ่านแต่ถ้าถ้าคนโยนถึงโยนถึงมือสิบลูกแล้วคนเตะ คนเสิร์ฟเสิร์ฟบ่ผ่านลูกเดียวไปพิจารณาตัวเอง
เอานี่ครับตัวแทนเขตสีขอนแก่นสารคามครับ ครับดูเบสิกนะครับ
อันนี้ต่ำ
เอาเลยป่ะ ปลายนิ้วนะ
ๆค่ะ
ปลายนิ้วนะ
ค่ะ ได้อยู่กับมันอันนี้ได้อยู่
เกือบโดน ให้โดนนิ้วนะ
จ้ะ
เอ้
นี่เอ้ได้
ย
หนึ่งโยนไปกี่ลูกเราได้หนึ่งแล้วนะ แล้วก็จำน้ำหนักเดิมเอาไว้อะไรอย่างนี้
ครับตอนนี้เป็นการ เอ้ยได้เยอะ
ขยับหน่อยอ่ะ
ได้เยอะ
ได้ได้เบิร์ดละแล้วตะพันเฉียดปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ระดับนี้ได้เบิร์ด
เอามา เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเล่าเขาไม่ซ้อมมวยกันเล่า เขาไม่ซ้อมมวยกันเล่า
ประมาณนี้
เออ
ลอง
ใกล้ไป เออได้เยอะไปนิ้วหน่อยนึงอ่ะไหนเองโยนตรงโน้นเนี่ย เอาไม่ได้คนละขนาดคนละข้าง
อ่ะพี่ถิงเบิ้งว่าเบิ้งแล้วพานแล้วเด้อบัดเนี่ยมันสิเสิร์ฟมาเด้ก๊อฟรับหน้าตรงนั้นน่ะ
เอาเตรียมรับนะเตรียมรับนะ ตอนนี้
จะเสิร์ฟแล้วนะ
มือโยนมือโยนผ่านแล้วนะครับ
ถ้าถ้ามอดเสิร์ฟบ่ผ่านแปลว่ามอดต้องไปพิจารณาตัว
มือโยนผ่านยังมือโยนอ่ะ
ผ่านแล้วโอ้โดนตั้งหลายครั้งแล้ว
อ่ามือโยนผ่านแล้ว
ตัวแทนบุรีรัมย์ครับผม ตัวแทนบุรีรัมย์
โอ้ ย ออกเอาไปเอาไป
ตัวแทนบุรีรัมย์ครับผมบุรีรัมย์บุรีรัมย์
ป้าเบ่งดูไว้ ดูการโยนไว้
เร่ง เร่งหมออยู่ในครัว
เออเล็งพ่อไว้
เดี๋ยวเข้าประตูนี้เลย
เอออย่าเข้าประตูนะ
ไปทางนู้น
โอ้ย
โอ้ย
ถ้าโดนถ้าโดนต้นไม้ผมนะพี่มอส
ใจใจไม่ใจ
โอ้ย ได้ได้ครับเลยครับ
มาเร็วกอกมารอรับเร็ว
เจ็ดสี่ครับขอนแก่น ไม่ได้ลูก ไอ้เป็นโยนบ้างดิเองโยนบ้างดิ โชว์เทคนิคตะกร้อของพี่มอสทะเลนะครับ หัดเสิร์ฟครับ basic อ่าอ่ากลับได้
เออได้ได้ มา โอ้ยอันนี้มันไม่ถึง
ปึ๊บ อ่าแล้วก็มาสองลูก ปั๊บเออได้อยู่ลูกนี้ได้อยู่
อันนี้ได้แต่มันเข้าในไปค่ะ
มันเข่ามันเข่าใกล้ตัวพ่น โอ้ย เปลี่ยนมือโยนเขา
สอบผ่านออกไปสอบผ่านออกไป
เปลี่ยนมือโยนเปลี่ยนมือโยน นี่ก็ไม่ผ่าน
มันจะไม่เอามือลงนะมันจะไม่เอามือลงนะ
อ่าปลายมือ
ไม่ถึง
อ่านะครับดู
ถ้าต้องการให้เร็วความเร็วในการเตะพี่ต้องโยนให้ชนมือแล้วรถผ่านไปเลยอะโยนฟึบเราจะได้ปัด
มาดู basic ของ มอสทะเล Channel ครับวันนี้ แต่ก็ ใกล้ๆรันใกล้ๆ
ปั๊บไปเก็บลูกนั้นมา
ไม่ถึง
ใช่ถูกต้องขอแรงกว่านี้อีกหน่อยนึง
ได้ แต่ตุ่มดีหรือยังพี่
โอ้ย
นี่แหละเพราะถ้าพี่โยนเร็วลนโยนแรงอ่ะเราก็จะไปได้เร็วได้แรงเหมือนกัน
เตรียมรับด้วยนะเตรียมรับนะ เอ้ย
อันนี้พอได้แต่ว่ามัน ใหญ่มันยัดยัดใกล้ตัวไปเอาแบบ
ออกห่างมานิดนึง โอ้ย เองไม่ต้องไปห่างเออเองไม่ต้องเออ
เนี่ย
ต่ำไป
เอาแบบว่า
ให้มันย่อย
จับแบบนี้นะแล้วมันก็จะไปตามน้ำหนักเราเลย
เออ ขึ้นบนหน่อย สูงอีกนิดนึง
เอาพี่จะไม่เอามือลง
เออ ต่ำไปเห็นไหมเองห่างไปเลย
โยนให้มันโดนมือ แล้วทุกอย่างจะดีเอง
เออ
Sorry, sorry.
ดู ปั๊บดูการโยน
ไปห้ามไปห้าม
อ่าไปเตรียมเก็บลูก นี่ต่ำไปนี่ก็ต่ำไปต่ำไป นี่น้ำหนักไม่ได้คนไม่เคยซ้อมอ่ะไม่เคยซ้อมกัน
นี่นี่
น่าเออเกือบได้ลูกนี้เกือบได้
โอ้เดี๋ยวพัก
หา โยนดีปั๊บ
เอาเอาใหม่เอาใหม่
โยนไม่ได้เรื่องเลย
มา
ปุ๊บ เอา
อ่าเกือบได้ลูกนี้ เองโยนน้ำหนักให้มันได้หน่อยเดี๋ยววะ
อ่ะ
กะระยะอะไรไม่เป็นเลยเหรอปั๊บ
เตรียมรับ
เออถูกต้อง
พี่นุ่นเตรียมรับ
มา มาโยนมาแบบเมื่อกี้
เอาโอ้
โอ้ยหกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองอ่าหกสิบสอง อะไรเร็ว
เล่นด้วยไม่ได้ใช่ไหม
ปั๊บอ่าน้ำหนักได้อยู่น้ำหนักได้อยู่ โยนแรงๆดิ พี่มอสเขาระดับ
กอกไปโยนดิ
พี่มอสเขาระดับไอเขตสี่ขอนแก่นแล้ว แต่ก่อนอยู่เขตสี่ขอนแก่นนะโอ้ยไอไอเอาปล่อยปล่อยดูดิปล่อยดูดิ ปั๊บไม่ผ่าน
ไหนลองดู
เนี่ยดูดูพื้นฐานตะกร้อของมอสทะเล Channel ครับ
นี่คือการฝึก
สุดยอดครับ เออเกือบได้อยู่แต่น้ำหนักน้ำหนักแรงนิดนึงได้อยู่นะเดี๋ยวพี่มอสเขาแกะขึ้นมาเอง
ที่ฝึกก่อนเนี่ย
อ่า
สามสิบปีแล้วยังไม่ได้เตะเลย เอาแบบนี้แหละก็ดึกมากดึก
เข้ามาอีกเข้ามาอีกก็ได้ เบาไป
เ
อ่า
เอาแบบเนี้ย
อ่า อ่านี่ครับ
จับจับ
จับดิเอามือจับเอาอืม ปั๊บเด้สุดยอด
ยันวงนี่โอ้ยังรอ
เอาแบบเมื่อกี้นั่นแหละถูกแล้ว ดึกเลยดึกมาก
เบาไปเบาอีกแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
ปั๊บมึงคว้างแมวแบบไหนลองคว้างดิ